โอเคครับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับอยู่กับผมเองครับไอไม่ตึงนะครับ วันนี้ผมก็ซื้อรหัสเพื่อนมาอีกแล้วนะครับแต่ไม่ใช่คนเดิมนะครับ เป็นอีกคนนึงนะครับ ก็เผาฉลาม tier วีสี่ครับ tier อะไรไม่รู้นะครับ tier ห้า tier หกนี่แหละผมบอก แล้วก็หมัดก๊อตนะครับเดี๋ยวผมใส่ผ้าคลุมอัตตาโอลิมา จะได้มองกัน เดี๋ยวผมจะให้ดูนะ มันซุกมัดหกร้อยเลยนะ ผมจะพูดดิ่งเนี่ยมัดหกร้อย จะได้หกร้อย ใช้ผลแม็กมานะ มาซุกใช้ทุก skill ดาบ คู่ โอเด้งนะครับ ไป แล้วก็ skill นี้โอเคต่อไปแม็กมา ตื่นไม่ทุก skill นะ ตื่นไม่ทุก skill skill สุดท้ายไม่ตื่น นี่นะ skill สุดท้ายไม่ตื่น ใครช่วยใครรู้ก็บอกผมหน่อยนะครับผมไม่รู้ว่าแม็กมา skill ไหนตื่นเพราะผมไม่เคยเล่น นี่พอฉลามมาแล้วผมให้ดูของมั่ง ดาบอันนี้ครบครบ ไม่ครบ ครบ ครบนะครับ ดาบรอมาครบครบ ครบ ครบนะครับครบ และที่เหลือก็ มัดไม่ครบสักมัด โอเค ต่อไปก็เป็นปืนนะครับปืนไม่ต้องพูดถึงมัดแม่งไม่มีเลย แล้วก็นี่คือของ ถ้าเสียงผมเบาผมคือภาคที่หลังนะครับผมอัดคลิปก่อนแล้วก็ภาคที่หลัง เลยเสียงผมเบาผมบอกไว้ก่อนเลย คนที่บอกให้ผมพูดดังผมก็พูดได้แค่นี้แหละ หากที่สายลุงนะครับ อืม ผมมาภาคที่หลังนะ ถ้าคลิปหน้าผมมีอะไรลงผมจะมาพากให้ดู อืม สำหรับ แม็กมาก็ skill บินก็มี อืมผมแจกดีไหมนะ แจกดีไหมทุกคน แจกดีไหม ทุกคนไม่ต้องนะครับ รหัสจิตนี้ที่ผมไม่แจกก็คือมัน ติดสองชั้นครับ แล้วถามพี่ทำไมพี่ไม่แจกที่ติดสองชั้นแต่มันเป็นเลขสุ่มนะ สองชั้นสุ่ม รหัสกิตัวนี้เลยผมไม่แจก รหัสนี้ผมจะแจกดีไหมทุกคน หรือว่าจะเก็บไว้เล่น โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้มีแค่นี้แหละไม่มีอะไรมากหรอก จะมารีวิวรหัส หนึ่งร้อยห้าสิบบาทคุ้มไหม ทุกคนคิดว่าคุ้มไหม ผมก็คิดว่าก็คุ้มอยู่นะ น่าจะคุ้มอ่ะโอ้โหคนในเซิร์ฟนี้มีแค่สองสามคนเอง ครับสำหรับคลิปนี้มีแค่ไปเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย